วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ลุงศักดิ์มาปฏิบัติธรรม
ครับ
หลังจากเป็นผู้ร่วมพาอาจารย์ขับรถซื้อของในการสร้างศูนย์ที่นี่มา
ครับ
8 ปีนะคะ
ครับ 8 ปี
ครั้งแรกที่มาทำไมถึงตัดสินใจมาคะ
คือมีความตั้งใจที่จะปฏิบัตินานแล้ว
อืมค่ะ
ผมก็เคยไปเข้าอบรมปฏิบัตินะแต่ที่นั่นคนเยอะมาก
อืม
แต่พระอาจารย์ก็สร้างศูนย์ที่นี่มา ก็ยังไม่ได้มาสักทีหนึ่งจนวันสงกรานต์ปีนี้ได้มีโอกาสที่ว่าวันหยุดหลายวัน
อืม อืม
เลยตัดสินใจเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรม
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วพอมาปฏิบัติธรรมรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าดีมากเลยนะครับ
อืม
สำหรับคนที่สนใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นแก่นแท้ของ
อืม
พระพุทธศาสนาจริงๆเข้าถึงแก่นจริงๆนะฮะในการปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วที่นี่ปฏิบัติเข้ม
ค่ะ
นะฮะ ขอให้มีกำลังใจผมอายุ70แล้วต้องมีกำลังใจเต็มร้อยแหละถึงจะปฏิบัติได้
อืม ใช่ เพราะร่างกายด้วยนะอืม
นะฮะ ครับ แต่อายุมันไม่สำคัญนะฮะถ้าร่างกายคุณยังพร้อมอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
มาได้เลยฮะจะอายุมากกว่าผมก็มาได้
อืม
นะฮะ
เพราะว่าบางทีอะค่ะลุงศักดิ์ผู้สูงอายุ
ครับ
ที่อยู่บ้าน
ครับ
นะคะบางทีก็จะมีความเหงา
ครับ
นะคะบางทีลูกไม่ได้อยู่ด้วยเพราะไปทำงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นลุงศักดิ์คิดว่าผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว60กว่าปีขึ้นไปเนี่ยทำไมถึงน่าจะมาปฏิบัติกรรมฐานนะคะ
คือ การปฏิบัติกรรมฐานนะฮะจะทำให้เราอยู่อย่าง ไม่ประมาท การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ
อืม ค่ะ
การอยู่คนเดียว การที่ไม่มีลูกมีหลานเนี่ย
อืม
จะทำให้เรา จิตวิตกได้
อืม
นะครับแต่การมาปฏิบัติเนี่ยให้อยู่กับ สติ
อืม
นะครับอยู่กับสติ การปฏิบัตินี่เป็นสิ่งที่ดีมาก อยู่กับสติให้เรารู้
อืม
ตลอดว่าเรา กำลังทำอะไร
อืม
นะครับ แล้วมันเป็นบุญกุศล
อืม
นะครับอย่างมากเลย
อืม
จากที่ผมมาปฏิบัติครั้งนี้นะครับ 3 วันเนี่ย
ค่ะ อืม
คือมา3 วันเนี่ย
ค่ะ
พอปฏิบัติวันละ10 ชั่วโมงวันแรกก็รู้สึกว่ามันหนักหนาเหมือนกัน
อืม
แต่พอวันที่2วันที่3รู้สึก มันดีแบบ ไม่น่าเชื่อเลยว่า
อืม
สติเรามีสติเรามี ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยมีสติ
อืม
ดี นะครับ
ค่ะ อืม คือวันแรกเนี่ยมายากลำบากมากเลย
ใช่ครับใช่เพราะเราไม่ถ้าไม่เคยปฏิบัติแล้วเนี่ยจะยากลำบากซึ่งผมบอกว่าที่เคยไปปฏิบัตินะ
อา อืม อืม อืม
ไป7 วันแต่ไม่ได้อะไร บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก
อืม อืม
ไม่มีพระอาจารย์คอยแนะแนวแนะอะไรมากมาย
อืม
นะครับคอยดูแต่ว่าผู้ปฏิบัติปฏิบัติยังไงแค่นั้นเอง
อืม อืม
นะครับแต่ที่นี่ ถ้ามาปฏิบัติแล้วพระอาจารย์จะสอบอารมณ์ตลอด
อืม อืม
ทุกครั้ง
อืม
หลังจากปฏิบัติเสร็จ
ค่ะ
นะครับว่า เป็นยังไงบ้างอารมณ์เป็นยังไงระหว่างปฏิบัติเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็จะแนะแนว
อืม
สิ่งที่ถูก
อืม
นะครับ
ก็คือพอเริ่มวันที่2เนี่ย ทุกอย่างดีขึ้นและรู้สึกได้เลยว่ามันดีและเรามีสติมากขึ้นและอาจารย์สอบอารมณ์ทุกครั้ง
ใช่ครับ ครับ
ว่าปฏิบัติแล้วเป็นยังไง
ครับ
สภาวะเป็นยังไง
ใช่ครับ
เห็นว่าสู้กับเวทนาด้วย
ใช่
อืม
เวทนา ต้องสู้กับเวทนา
ค่ะอาจารย์ให้หนีเวทนาหรือว่าสู้กับเวทนาคะ
นะครับ พระอาจารย์บอกว่าต้องสู้กับเวทนา
อืม
สู้ต้องให้สู้ให้ชนะ
อืม
เวทนาเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ค่ะ อืม
เวทนาก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราสู้ได้เดี๋ยวก็ดับไปเอง
อื
นะครับ
ม
แต่ถ้าเราไปยอมแพ้เราก็จะไม่มีโอกาสที่ว่า
อืม
พ้นจาก ก็เป็นเวทนาเนี่ยเป็นกำลังใจที่จริงแล้วมันเป็นตัวที่ว่าทำให้เรามีสติมาก
อืม อืม
ในขณะที่เกิดเวทนาเนี่ย
อืม
เพราะผมปฏิบัติเนี่ยผมจะรู้เลยว่าระหว่างที่
อืม
เราปฏิบัติและยังไม่เกิดเวทนาเนี่ย
อืม
จิตของเราเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านมันจะไปโน่นไปนี่ไปอะไร
อืม อืม
ควบคุมเอาสติมาคุมจิตคุมไม่ค่อยอยู่
อืม
แต่พอเปิดเวทนาแล้วเนี่ย
อืม
เราจะต้องรวบรวมสติทั้งหมดไปอยู่ที่เวทนา
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วจิตก็หายไปเลย
อื
จิตที่ว่าจิตก็มารวมอยู่ตรงเวทนานี่แหละ
ม ฟุ้ง อืม
จะไม่ฟุ้งซ่านไม่มีความฟุ้งซ่านเลย
อืม
ก็เป็นความฝึกความอดทนอย่างหนึ่งด้วยฝึก
อืม
กำลังใจด้วยว่าเราต้องทนให้ได้
อืม
นะครับ
บางทีเนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีในเรื่องของ สุขภาพการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นบางทีการที่เรามาฝึกปฏิบัติด้วยสติปัฏฐานสี่ตรงเนี้ยเป็นการที่ได้สติแล้วก็เห็นเวทนาของตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะพอเราเห็นเวทนาของตัวเองเวลาที่ผู้สูงอายุมีการเจ็บป่วยหรือว่าปวดใดๆ
ครับ ครับ
แล้วใช้การปฏิบัติตรงเนี้ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยไปใช้กับตนเองในยามที่เจ็บป่วย ก็จะทำให้เขาเนี่ยก้าวข้ามผ่านเวทนาตรงนั้นได้
ใช่ครับใช่
เพราะว่ามันต้องฝึกถ้าไม่ฝึกเนี่ยไม่มีทางที่จะก้าวข้ามได้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบุญ
ครับ
นะคะบุญที่ปฏิบัติในช่วงที่เราเกษียณหรือใดๆก็ตามไม่ต้องกังวลว่า60แล้วจะทำได้ไหมอันนี้ลุงศักดิ์จะ70แล้ว
ครับ
นะคะก็ยังมาปฏิบัติแล้วก็เจอเวทนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะการฝึกตรงเนี้ยเป็นการสะสมบุญด้วยไม่ใช่หลังจากที่เราเป็นอะไรไปแต่
ครับ ใช่ครับ
ณปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตด้วย
ครับ
ความเหงากังวลที่อยู่คนเดียวหรือว่าลูกหลานเขามีงานไม่ค่อยได้มาหาตรงนั้นอ่ะการภาวนาตรงเนี้ยการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันมาช่วยอะไรเกี่ยวกับสภาวะจิตคะถ้าในมุมของพี่ศักดิ์เอง
ก็ อย่างน้อยนะฮะถ้ามาปฏิบัติเนี่ยถ้ามีคนหลายๆคน
ค่ะ
นะอย่างน้อยเราก็มีญาติธรรมกันนะครับไม่เหงาแล้วส่วนหนึ่ง แต่ก็มาปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยจิตเราเนี่ยอยู่กับตัวเองทำให้เรามีสติในการที่จะคิด ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แม้กระทั่งถ้าเราเจอในสิ่งที่เรื่องที่ เราไม่ชอบไม่อะไรเนี่ยเราก็จะสามารถเอาสติตัวนี้เข้าไปควบคุมได้ว่านะทุกอย่างไม่ใช่ไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานั่งดีใจเกินไป ใช่ไหมมีสติอยู่กับกาย
ค่ะ
เราจะสามารถควบคุมได้ นะฮะเพราะบางคนเดี๋ยวนี้ในสังคมปัจจุบันเนี่ย มันวุ่นวายเยอะแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนถ้าไม่ได้ฝึกสติไม่ได้ฝึกอะไรแล้วเนี่ยถ้าอยู่กับตัวเองก็อาจจะ เกิดโรคซึมเศร้าเกิดอะไรขึ้นได้เยอะ โดยเฉพาะคนผู้ที่สูงอายุพวกที่ไม่ต้องสูงอายุพวกที่ เกษียณอายุแล้วเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนให้ปฏิบัตินะครับมาปฏิบัติเรื่องกรรมฐานเนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยเพราะว่า มันจะช่วยเราได้ไม่ใช่ว่าเราเข้าวัดทำบุญตลอดอันถ้าไปเข้าวัดทำบุญเนี่ยเราได้ตามแต่ทานอย่างเดียว นะครับแล้วบางวัดเนี่ยที่ไปทำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ธรรมะไม่ได้อะไรกลับบ้านด้วยได้แต่ใส่บาตรทำบุญอย่างเดียวได้ทานอย่างเดียว แต่การมาฝึกสติปั๊บเนี่ยจะได้ แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา นะฮะช่วยให้ในเรื่องของการหลุดพ้น อย่างน้อยเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราตายไปเราจะได้หลุดพ้น เราหลุดตั้งแต่ยังไม่ตาย นะฮะเราจะหลุดตั้งแต่ยังไม่ตายคือหลุดจากความทุกข์ จาก สิ่งรอบกายเราเนี่ยที่เป็นที่สามารถทำให้เราเกิดทุกข์เนี่ยถ้าเรามีสติฝึกสติแล้วเนี่ยเราก็สามารถแยกได้ว่า อะไรเป็นทุกข์อะไรไม่เป็นทุกข์ และเหตุอะไรที่มันทำให้เกิดทุกข์ เราจะได้ ดับทุกข์ได้ตรงนั้นได้ถูกต้อง นะครับ
เป็นตัวแทนนะคะที่มาแบ่งบุญนะคะให้กับท่านนะคะที่สูงอายุเป็นตัวอย่างละกันว่า70แล้วนะคะก็ยังมาปฏิบัติได้แล้วอย่างที่บอกก็คือการที่มาปฏิบัติเนี่ยทำให้เราหลุดพ้นนะคะหรือว่าใช้สติในการใช้ชีวิตหรือวันที่เราเจอความกังวลใจหรือทุกข์ใจเนี่ยก็จะไม่ทุกข์จนเกินไปเพราะว่าเรามีสติและการมาปฏิบัติที่นี่เนี่ยเรามีหลายคนนะคะประมาณ 15-20 คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของความเหงานะคะมี มิตรที่ดีในการปฏิบัติแบบนี้แน่นอนนะคะแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตด้วยนะคะท่านไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าวัยทำงานต่างๆนะคะสนใจมาปฏิบัตินะคะกรรมฐานสติปัฏฐาน4นะคะก็สามารถสอบถามหญิงได้นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณลุงศักดิ์มากๆเลยวันนี้หญิงกับลุงศักดิ์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร